สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้รถที่จะทำขายนะครับ อันนี้เพิ่งเสร็จนะฮะTATA Super Ace ปี 2012 นะครับ ประมาณ 12 นะฮะ ดู นี่เก็บงานให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ครับ เอาดูสภาพโดยรวมข้างนอกก่อนนะฮะ ยางก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะฮะยาง กระบะพื้นก็ประมาณนี้ครับ ดูสภาพโดยรวมก่อนนะ ตามนี้เลย ก็ภายในนะฮะ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 90,000 กิโลนะคันนี้ฮะ มาติดเครื่องดูครับ เครื่องติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะปกตินะครับอันนี้ ขายตามสภาพนี้เลยฮะ อันนี้นะฮะอยู่ที่ 98,000 บาทนะครับคันนี้ ติดฟิล์มใหม่ ทำสีแล้วก็ทำเป็นตัวเอดมินนะฮะตัวนี้เป็นตัวปั๊มสายนะฮะยังไม่ใช่ common rail อันนี้ทำโฉมให้เป็นตัวเอดตัวใหม่นะฮะ มันก็จะเหมือนตัวนู้นเอดมินแท้นะครับตัวนี้ก๊อปปี้มานะครับ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหารถนะฮะทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะตามนี้เลย
สำหรับคันนี้นะฮะเพิ่งออกจากเตาอบมาเลยนะฮะTATA ACE สวยๆไปเลยเครื่อง1,400เทอร์โบนะฮะ คันนี้ราคาไม่แรงนะฮะ 98,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวช่างต้นทาทาชลบุรี